สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มีโอกาสได้เล่น Button Mash นะครับ Poppy ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากนะครับ ที่เราได้เจอ Augment นี้นะครับ เพราะแม่งโหดมาก ใครเจอก็คือควรที่จะต้องหยิบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเป็น6 Bastion นะครับ แล้วก็4 Cyber Boss ผมเลือกหยิบเป็นหมัดครินะครับ อยากได้คริเวท
No getting through me.
เป็น Giant Slayer นะครับ ที่ผมจะใส่ก็คือ Giant Slayer J Gauntlet นะครับ แล้วก็เป็น Hand of Justice
They need wisdom. They don't need teeth. Oh, it's game over for you.
เราได้ Jade Gauntlet แล้วนะครับ เหลือ Hand of Justice Augment ที่2นะครับ ผมเลือกเป็น Big Gap Back นะครับ ให้ของเยอะๆ
We never stop.
แต่เราก็ไม่ได้เทียร์นะครับ จะได้แบบของครบเซตไปก่อนเลย
Mortality is truly divine.
อันนี้เราก็พยายาม reroll นะครับ หา Poppy 3 ดาว
This is my final form.
Well, the end of the world isn't gonna stop us.
Ready, Hammer? Look out! The quiet before battle.
เม็ด ตัวไม่ค่อยมาเลยวะป๊อปปี้
Support for the cause.
They should run now.
Bring it on.
นี่ผมก็ทำกะทำของแท้งไว้ชุดหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้กาลิโอ3ดาว แล้วก็ให้กาลิโอแทงนะครับ แทงหลัก มันก็ได้ Hand of Justice นะครับครบเซตของเรา
Ready, Hammer?
แต่มันไม่ใช่ BIS ของ Poppy นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบแบบนี้มากกว่า มันแรงแต่มันก็ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะ
The quiet before battle.
Well, hello there, handsome. Which way's the fun?
4-1แล้ว Poppy เราแม่งยังไม่3ดาวอ่ะ น้อยจัดเลย นี่ผมก็เลือกเป็น Call to Chaos นะครับ แล้วดันได้เป็นอากาศ3ดาวมา นี่ที่ผมขึ้นเวล6เพราะว่าเผื่อจะได้เวก้าไปด้วยเลยนะครับ เพราะมันขาดนิดนึงแหละ
This isn't even my final form.
เห็นในที่สุดเราก็ได้ Poppy 3ดาวนะครับ แล้วก็ได้เอนจูนี่มาด้วย เป็น6แบชชั่นนะครับ ต่อไปก็ขึ้นเวลรัวๆแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปวุ่นวายหาโคบุโกะอีกทีนึงนะครับ ตอนเอาให้
They see their end.
ผมก็ขึ้นเวล7แล้วก็ใส่เวก้าเข้าไปเลยนะครับ
They see their end.
อันนี้ผมเลือกเป็นเทียนะครับ เดี๋ยวไปทำโชจินให้เวก้า
Ready, Hammer?
Oh, it's game over for you.
skill มาโดนเสยเลย ให้แนวหลังแบบวันฮิตนะทุกคน ถ้าเจอนี่คือต้องเล่นจริงๆ
Ready, Hammer?
นี่ผมเลือกเป็นธนูนะครับ นี่ผมเลือกเป็นวอร์ม็อกนะครับ ไปเติมของแท้งหน่อย
Ready, Hammer?
ตอนนี้ผมก็พยายามดันเวลนะครับ เพื่อจะได้ไปหาโคบุโกะแต่ซิกตอนนี้เราก็ยังไม่ได้นะครับ ใส่เวก้าไป2ตัว โอ้แล้วดูตัว5บาทออกมาไม่มีโคบุโกะให้เลย ดันขึ้น9เลยนะครับ ก็ค่อยรีโหล มาเรียบร้อย อันนี้เราเจอ V ว่ะ แต่มันจะไปสู้ป๊อปปี้ได้ไง แล้วก็ใส่ซิกเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็น6 Bastion 4 Cyberbot เลือกเป็น Hand of Justice นะครับ ใส่ให้โคบุโกะนะครับ ผมว่าปัญหาหลักๆในการเล่นคอมนี้นะครับ ก็คืออย่างเดียวเลยคือหาโคบุโกะไม่ได้เว้ยในส่วนตัวนะครับที่เคยเล่นมา บางเกมแม่งจะไม่มาคือไม่มาจริงๆนะเว้ย แล้วแบบเจอบอร์ดคนอื่นเวอร์ๆมาเงี้ยคือแบบโอ้โคตรหงุดหงิดอะ
I'm sorry. This may hurt.
แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของทุกคอมเลย
Fast, die young. Shut down.
Ah, yeah, come on.
I will gut you all!
ได้เวก้า3ดาวด้วย นี่เราก็เก็บแบนเก็บซาย่าของคนอื่นเขานะครับ
You're in my realm now. A new
แพ้ว่ะ
Call me cute again.
นี่ผมเลือกเป็น Quicksilver นะครับ
Don't worry, I got this.
Well, hello there, handsome.
และย้ายของจากโคบุโกะมาเรเนกตันนะครับ และเวก้าไปซิกนะครับ
Yordle incoming! Brace yourself!
Impatient? I'm not impatient.
I will tear the world asunder.
ผมว่าเป็นคอมที่เก่งมากเลยนะครับทุกคนถ้าใครได้เจอนี้ก็คือต้องหยิบจริงๆนะครับ แล้วก็ชนะสบายๆ ก็บริหารการเงินดีๆแค่นั้นเลยครับคอมนี้ วิน100ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ